สวัสดีครับ พี่น้องก็มาพบกันยามค่ำๆ เนาะ นะก็เกือบจะมืดแล้วล่ะ แสงก็เริ่มน้อยลงนะครับ กลับจากงานก็ค่อนข้างจะค่ำนะ งานติดตั้งมิเตอร์ กลับมาก็ต้องมาเช็คว่าความเรียบร้อยเป็นยังไงนะครับ PA ตรงไหมมิเตอร์สับมือ ไปยังไงมายังไงอะไรเงี้ยมันละเอียดนะครับมันละเอียดก็เลยต้องมืด ก็พอมีเวลาก็เลยแวะถ่ายคลิปทุ่งรวงทองทุ่งสีทองนะครับ กับภูเขานะครับเขาบอกว่าข้าวปลาคือของจริงนะครับ เงินทองเป็นของมายา แต่มันก็ของจริงทั้งสองอย่างนะครับเนาะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไม่ได้ เพราะชีวิตประจำวันก็ต้องใช้นะครับ เงินทองไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าเมื่อยามจำเป็นก็ต้องใช้มันนะครับก็ทำมาหากินนะก็เพื่อเงินนะครับเราต้องใช้เงินนะครับ อย่าให้เงินใช้เรานะฟังให้ดีนะครับ เราต้องเป็นผู้ใช้เงิน แต่อย่าให้เงินใช้เรานะครับเราต้องเป็นเจ้านายของเงินนะครับ อย่าให้เงินเป็นเจ้านายเรานะครับ ก็ไปขยายความกันเอาเองนะครับ ถ้าเราเป็นเจ้านายของเงินเนี่ย เราจะสามารถ control ได้นะ ว่าเราจะใช้ในทางทิศทางไหน แต่ถ้าเงินเป็นเจ้านายของเรานะเรา control ไม่ได้ เงินพาเราไปสร้างสิ่งที่ไม่ดีก็มีนะครับ ก็ทำมาหากินกันไปนะครับเนาะชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะครับสู้ๆกันทุกคนนะครับ สิ่งในโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดได้มาโดยง่าย และก็ไม่มีสิ่งใดที่มันยากนะครับทำคลิปก็เหมือนกันนะครับผมก็ยังไม่ผ่านแล้วครับ แต่ว่าผมก็มีความอดทนนะผมรู้ตัวว่าผมทำอะไรไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเรื่องความอดทนเนี่ย ผมว่าผมไม่แพ้ใครนะ เพราะว่าพ่อแม่ปลูกฝังมาเลี้ยงมาไม่ใช่เลี้ยงแบบลูกคุณหนูนะเลี้ยงแบบลำบากตากตำนะครับ เลี้ยงผมมาเนี่ยมันก็เลยแกร่งนะครับ เจอปัญหาสารพันมันก็เลยออโต้อัตโนมัติไปเลยนะครับชีวิตส่วนตัวครอบครัวก็เจอปัญหาสารพันนะครับ จนบางครั้งเนี่ยถ้าตั้งสติไม่ดีเนี่ย ผมว่าบ้านะยังดีที่เรามีสตินะอาศัยว่าเอาทางธรรมะมีธรรมะอยู่ในใจบ้างนะครับกรรมใดใครก่อเราก็คิดอย่างนั้นนะครับเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเนี่ยหลายๆคนก็คงเจอ ผมก็เจอนะครับ อันนี้เข้าใจนะครับ ถ้าคนไหนไม่เคยเจอ อันนี้จะไม่เข้าใจนะครับ แต่เราต้องตั้งสตินะครับนะก็ดูแลอยู่เป็นร่มโพให้ลูกเต้าแล้วกันนะครับเนาะนะหลายๆท่านก็คงจะ ชีวิตแตกต่างกันไปเนาะก็ทำมาหากินกันไปเด้อสู้ๆกันทุกคนนะครับ อาชีพใดก็แล้วแต่ก็ต้องภูมิใจถ้าเป็นอาชีพสุจริตนะ ไม่มีหรอกครับคำว่าไม่เหนื่อยนะเหนื่อยมากงานนะเหนื่อยทุกงาน ขนาดนั่งทำงานในห้องแอร์ยังเหนื่อยนะ ที่ไม่เหนื่อยเลยก็คือ กับ เขาเรียกว่ากลับสู่ธรรมชาตินะคือหมดลมหายใจอันนั้นไม่เหนื่อย เราเหนื่อยแล้วก็พักแรงมีแรงก็ไปต่อนะแค่นั้นเองนะครับชีวิต ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจมีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงนะครับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวแสงหมดนะครับแสงจะไม่มีแล้วนะครับสวัสดีครับ